สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบานเช้าสีนวลค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาจะบานตอนสายๆเมื่อมีแดดออกนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเที่ยงๆบ่ายๆเขาก็เริ่มหุบ พอเวลาเราปลูกไปมีดอกบานให้ชื่นชมทุกวันค่ะ เพราะว่าดูสิ นี่นะคะ ยอดดอกเขาเห็นไหมเอ่ย มีดอกเล็กๆเยอะเลย เนี่ยค่ะ มีดอกเล็กๆเยอะเลย ก็จะทยอยบานกันนะคะ เนี่ยแบบนี้ ก็จะทยอยบาน อันนี้ ดอกเล็กๆ ก็บานพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ดอกอันนี้บานวันนี้ น่ารักค่ะ ปลูกง่ายด้วย ก็ที่บ้านเราใช้วิธีปักกิ่งนะคะ กิ่งปักชำ แค่ตัดกิ่งแล้วก็เอามาปักปากดินค่ะ รดน้ำทุกเช้านะคะ เดี๋ยวมันก็งอก ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือปักกิ่งชำทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ตรงนี้ยุ่งปักใส่ขอบบ่อนะคะ นี่ ฟูฟ่องเลยค่ะ ก็อันนี้ยุ่งปักแล้วก็เอากระถางมาตั้งเรียงนะคะ เห็นไหม นี่แบบนี้ เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมา ที่เห็นว่าว้าวแหว่งแหว่งแบบนี้เพราะว่ายุ่งตัดขายค่ะ ยุ่งตัดกิ่งพันธุ์ขายนะคะ เวลาขายยุ่งขายชุดหนึ่ง25กิ่งค่ะ ชุดหนึ่ง25กิ่ง ราคา100บาทรวมค่าส่งนะคะ ซื้อ2ชุด50กิ่ง ราคา160ซื้อ4ชุด100กิ่ง ราคา270นะคะ ส่งได้ทั่วไทยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปปักชำมันขึ้นง่ายค่ะ แล้วก็ต้นแข็งแรงด้วยนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 ค่ะ วันนี้ยุงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ